สวัสดีวันอาทิตย์นะครับวันนี้ช่อง MillionsMoto นะครับจะพาทุกคนนะครับไปทริปสั้นๆ ไม่ไกลกรุงเทพอีกแล้วนะครับแต่วันนี้จะเอา versys650 นะครับขี่ไปที่จังหวัดลพบุรีนะครับวันนี้เราจะไปเดินขึ้นภูซับเหล็กกันนะครับซึ่ง ตื่นเต้นเหมือนกันเพราะว่า ชีวิตเนี่ยไม่ค่อยได้คิดถึงการแบบ เดิน trekking อะไรเท่าไหร่นะครับซึ่งอันนี้มันเป็น trekking ง่ายๆเดินขึ้นเขาสั้นๆนะครับ15นาที20นาทีเดี๋ยวเราลองดูกันว่า โดยเราเนี่ยมันไหวไหม แวะทานข้าวก่อนนะครับ ยังไม่ได้ทานข้าวเที่ยงเลย โอ้ย เขาทำที่พักรถแล้วแบบว่า ของกินน่ากินทั้งนั้นเลยอ่ะ ดูดิ น่ากินทุกอย่างเลย เดี๋ยวสั่งข้าวทานก่อนนะครับ ตรงนี้เองก็ จะเป็น แยกไฟแดงระบบแมนนวลนะครับ ดูพี่ตำรวจ ต้องเป็นคนกะจังหวะในการกดให้ สัญญาณไฟนะ ตอนนี้มาถึงทางขึ้นจุดชมวิวภูซับเหล็กแล้วนะครับ ก็คือกำลังจอดรถอยู่ เดี๋ยวขอเอาของเก็บนิดนึงนะ เดี๋ยวเดินขึ้นไปละ แล้วก็ตอนนี้นะครับมา ถึง ทางขึ้นจุดชมวิวภูซับเหล็กแล้วนะครับ ก็กำลังจะเดินขึ้นไปละไป เอาไปด้วยเดี๋ยว นะฮะมีไม้ด้วยนะครับ ทางขึ้นก็ บอกว่าจริงๆก็คือชันนะ ชันนะ เราเริ่มเดินขึ้นกันละ ตอนนี้กี่โมงแล้ว ให้แฟนดูนะครับว่ากี่โมง ตอนนี้คือ เวลาเริ่มเดินคือ 4:30 นะฮะ ทางเดินขึ้นก็ ชันใช้ได้เลย ข้างล่างก็จะคือเป็นซอย แคบๆเข้ามาจากตรงถนนนะแล้วก็ตัดเข้ามาผ่าน บ้านชาวบ้านนะครับแล้วก็ จอดรถตรงนี้เดินขึ้นอย่างนี้เลย ไปต่อ เมื่อเดินขึ้นมา นิดนึงนะครับเขาก็จะบอกว่ามีทางเลือกสองทางก็คือไปทางนู้นชันน้อยกว่า กับทางนี้ ชันมากนะครับ วันนี้ก็ถือโอกาส เทสรองเท้าซึ่งได้มาจาก ดีแคทลอนคู่นี้ไปด้วยเลย นะครับเป็นของเคชัว สนุกไหมครับ
สนุก
นี่ไงเด็กๆบอกว่าสนุกนะฮะ เราดูผู้ใหญ่ข้างหน้า <laughs> เราดูผู้ใหญ่ข้างหน้า ทางที่เรา เลือกเดินเพื่อให้มันเป็นเส้นทาง ที่ สั้นกว่าทางเมื่อกี้นะครับ เขาบอกเลยว่า ชันมาก ตอนนี้ เดอะแก๊ง ยังไหวใช่ไหมครับ อ้าวไหวไป ชันแบบ ชันคือเป็นเลยอย่างนี้เลยนะถ้าเป็นเส้นระนาบคืออย่างเงี้ย ความชันที่นี่คืออย่างนี้ แป๊บหนึ่งนะ นี่นะครับ ขึ้นมาอีก step นี้ก็จะมีป้ายละแต่ป้ายอันนั้น ไม่รู้ว่า คนหรือ อะไรมา ลมพัดไว้นะฮะ เขาบอกว่าเส้นทางเดินสบาย มีสองเส้นทางคือ ทางเดินสบายกับทางเดินลำบาก ลำบากต่อไหม ลำบากต่อไหม เดี๋ยวจะขึ้นทางนี้ ไปทางนี้ละ
สบายคืออะไร
เราจะเลือกทางเดินสบายบ้างนะ
สบายคือ
เมื่อกี้มันเป็น step ที่ เดินขึ้นมาคือเป็นอย่างนี้ถูกไหมแต่ตอนนี้ เราเลือกที่จะค่อยๆเลาะความสูงขึ้นก็จะเป็นทางเดินที่มันไม่ใช่ขั้นบันไดละ จะเป็นทางเดินค่อยๆชันขึ้นนะครับ เบรกอารมณ์บ้าง ก็ จะมีทางที่มันค่อยๆ ไล่ระดับจริงๆแล้วก็อย่างตรงนี้ครับ ก็จะมี เป็น step ทางลัดที่เขาทำกันไว้ เราก็เดินลัดกันขึ้นอย่างนี้เลย คือขึ้นทางนู้นเหรอ โอเคเดินตัดขึ้นไปเลย อ่ะ กินน้ำเปล่า ฮะ ไปเปล่า เดินมาเรื่อยๆนะครับสัก 15 นาที 20 นาทีก็ เห็นยอดละ เห็นคนขึ้นไป นั่งถ่ายรูปกันแล้วนะ ส่วนเราที่ ไม่มีประสบการณ์การเดินขึ้นเขาเลยก็ อย่างที่เห็นครับ ขึ้นมาถึง จุดชมวิวที่ ยอดเขาแล้วนะครับ และนี่คือสิ่งที่เรา เดินเหนื่อยกันขึ้นมานะครับ โอ้โห สวยงามมากครับ ตรงนั้นก็จะ มี องค์พระนะครับ ว้าว เดินขึ้นมาก็ได้เหงื่อใช้ได้เลยนะ สำหรับการเดินขึ้น เขาขึ้นภูครั้งแรกเนาะ ซึ่งอันเนี้ยมันเป็น ที่เริ่มที่ดีมากๆเลย แล้วก็ วิวสวยมากๆ เราจะ มองเห็น อ่างเก็บน้ำซับเหล็กนะครับ แล้วก็ ภูเขาตรงหน้านะ ของจริงโคตรสวยเลยอะ แล้วดูตรงนั้นดิ ที่เป็นแสงของ ดวงอาทิตย์ตกลงมากระทบกับน้ำอะ ตอนเนี้ยที่เรานั่งอยู่อะ คือแม่ง สวยเกินจะบรรยายจริงๆ ทั้งที่เราออกมาจากถนนเส้นหลัก ไม่ไกลเลยนะครับคือ พอถนนเส้นหลักวิ่งมาเราเลี้ยว วนเข้ามาตรงทางขึ้นแล้วก็ขึ้นมานิดเดียวเอง ไม่น่าเชื่อเลยว่ามันมี ที่แบบนี้อยู่ ใกล้ๆตัวเมืองด้วย สวยงามจริงๆคุ้มค่ามากนะครับ แล้วก็วันนี้ แบก เก้าอี้แบกน้ำแบกอุปกรณ์ใส่กล้องมานะครับก็มีน้ำหนักนิดหน่อยเพื่อเอามาลองว่า เดี๋ยวถ้าสมมุติว่าเราต้อง backpack เพื่อขึ้นไป กางเต็นท์นอนบนภูต่างๆที่เราตั้งใจไว้เนี่ย มันจะไหวไหมนะ อันนั้นเดี๋ยวก็ว่ากันอีกทีหนึ่ง แต่ตอนนี้ขอนั่ง ชมวิวชมบรรยากาศก่อน สวยงามจริง ตรงนี้ก็เหมือนจะเป็น จุดที่เอาเต็นท์มากางเนาะ แล้วก็ จะเป็นทางเดินซึ่ง ขึ้นไปอีกจุดหนึ่งซึ่งมันไม่ค่อยมีคนเดินขึ้นไป แต่มีเสียงคนอยู่ ตรงนี้ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่ง ซึ่งไม่มีแดดโดน แต่ก็จะเห็นมุม ด้านนี้
อารมณ์ดีกัน
เมื่อกี้ก็คือมี กัญชาแมว ไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไรนะ
ใช่ ตำแยแมว
ตำแยแมว
กัญชาแมว
<laughs> นึกว่า
ก็ได้อยู่นะกัญชาแมว
มีกัญชาแมว
คนจะมีกัญชาคนเลย
ก็ถือว่า เป็นการใช้เวลาสั้นๆที่ คุ้มค่าแล้วก็สนุกดีนะ เดี๋ยวแสงใกล้จะหมดแล้วเราอาจจะต้องรีบเดินลงกันแล้วนะครับ วันนี้ก็ ปริมาณนักท่องเที่ยวนะครับ ที่มาถ่าย แสงสุดท้ายของวันกันที่ จุดชมวิวภูซับเหล็กนะครับ โอเค อันนี้คือ2รอบแล้วใช่ไหม
ใช่ครับสองรอบครับ
โอ้สุดยอดมาก สรุปแล้วคือ
สู้ๆครับพี่
พี่ว่าลงทางลาดเลยเหนื่อย
เหนื่อยครับพี่ขึ้นก็เหนื่อยลงก็เหนื่อยผมว่าเดินทาง
โอเค
เลี่ยงอะสบาย
โอเคขอบคุณมากครับพี่
ครับสวัสดีครับ
โอ้โห stage นี้คือ ยืนคิดเลยอะ <laughs> โอ้ยชันมาก สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แป๊บนึงนะครับพี่
ไม่เป็นไรครับค่อยลงอันตราย
โอเค กี่รอบแล้วพี่
3-4แล้ว
โอ้โห พี่เดินไปออกกำลังกายเลยใช่ไหม
มาซ้อมไปแข่งครับ
โอ้สุดยอดพี่ขอให้แข่งชนะครับ
จบก็พอแล้วครับ
<laughs> โอ้เดี๋ยวนะ ตรงนี้นะครับ ชันมาก ชันมาก คือไม่หยิบไม้ไผ่ขึ้นมานะไม่มีอะไรที่จะพยุงเราเลยอะ
มันไม่มีที่มันลื่น
ตอนนี้ก็คือแบบใช้จับต้นไม้ข้างทางเอานี่นะครับ แล้ว ก็เดินลงมา ถึงข้างล่างจนได้นะ อย่าง ทุรักทุเลนะ โอ้โหเดี๋ยวนะขาสั้น โอ้ยตอนลงมันต้องยั้งน้ำหนักตัวเยอะมากเลยอ่ะ อ๋อ เดี๋ยวนะ มาถึงข้างล่างเดี๋ยวต้องใส่ แมสนิดนึง อ๋อ
เขาจะทำลงคลิป YouTube
ผมลง YouTube จริงๆแล้วตรงนี้ก็คือบ้านพี่บ้านนี้เป็นคน ที่ทำทุกอย่างไว้ใช่ไหมพี่
ใช่
อ๋อ ระยะทางขึ้นไปก็คือ 450 เมตร
ใช่ทางวน 450 เมตร ทางตรงที่ทำมา250 เมตร
<laughs> แต่ทางลงนี่คือแบบทางชันนี่ ใช้ได้เลย
ใช่ค่ะ
โอ้ยสวยงามมาก ข้างบนนี่สุดยอด มาเที่ยวกันนะครับ จุดชมวิวภูซับเหล็กจังหวัด ลพบุรีนะ